เมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องเนี่ยเป็นตัวแทนของโรงเรียนแข่ง coding ระดับโรงเรียนอนุบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเลยยี่สิบสอง
อ่า
สรุปก็คือได้ที่หนึ่งมา ที่หนึ่งจากยี่สิบสองโรงเรียนคุณแม่ก็แบบภูมิใจมาก
อ๋อยินดีด้วยนะคะ
ทีเนี้ยเราก็เลยแบบมานั่งคุยกัน เอ๊ะน้องสิงห์น้องสิงห์คิดว่าอะไรทำให้น้องไม่ไม่ตื่นเต้นไม่ panic ควบคุมตัวเองสถานการณ์ได้ เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นจากการที่เขามาเรียนที่ CuriooKids
Teacher สอนสนุกครับ
มีวิชาอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหม
เป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วเราได้ฝึกทักษะอะไรจาก CuriooKids บ้างครับ
ก็ได้ทั้งความมั่นใจได้ทั้งภาษาอังกฤษค่ะ ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ CuriooKids นะครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ CuriooKids ทุกสาขาครับ